พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาพูดคุย แลกเปลี่ยนในเรื่องของเคล็ดลับการทำให้ลูกอารมณ์ดีสดชื่นแจ่มใสนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะอยากได้ลูกที่มีอารมณ์ดีสดชื่นแจ่มใสใช่ไหมคะ ใครๆก็อยากได้แบบนั้นเหมือนกันค่ะยิ่งอารมณ์ดีก็ยิ่งสมองดีนะคะ มีความพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ มีเซลล์สมองที่แตกแขนง เจริญเติบโตขึ้นไปอย่างอารมณ์ดีสดชื่นแจ่มใสแล้วก็ฉลาดด้วยค่ะ10 ข้อนะคะที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่จะต้องเป็นคนที่ไม่ก้าวร้าวนะคะ เพราะว่าถ้าเราเป็นคนก้าวร้าวลูกเราก็จะเป็นคนขี้หงุดหงิดเอาแต่ใจก้าวร้าวเหมือนพ่อเหมือนแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องเป็นคนที่มีเหตุผล ยิ้มแย้มแจ่มใส หรือว่าเป็นคนเย็นๆหน่อยนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ลูกอย่าแสดงอารมณ์อย่าโมโหอย่าทุบตีกันอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเขาก็จะเห็นพ่อแม่เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ถ้าพ่อแม่ชวนคุยร้องเพลงฮัมเพลงทำงานไปสดชื่นไปหยอกล้อกันไปลูกก็จะออกมาในแนวอารมณ์ดีแบบนั้นเลยนะคะ ก็คือ อย่าไปแหย่ให้ลูกโมโหนะคะ ไปแหย่ให้ลูกโมโหยังไงนั่นเหรอคะบางคนก็ชอบนะคะ ชอบที่จะ แหย่ให้ลูกร้องไห้สักหน่อย เดี๋ยวไปโอแป๊บเดียวก็หายแบบนี้นะคะ แต่คุณน่ะสนุก หรือว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะคะ มาแหย่ให้ลูกเราโกรธมาแหย่ให้ลูกเราร้องไห้เขาสนุกแต่ลูกเรานะคะ ยังอารมณ์ค้าง <laughs> ยังหงุดหงิดอยู่ โมโหอยู่ไม่ชอบคนนี้เลยแบบนี้นะคะ ลูกเราก็จะไม่มีความสุขนะคะ ก็จะกลายเป็นคนขี้หงุดหงิดไม่อยากเจอคนนี้ไม่อยากเจอนะคนนี้ไม่อยากเจอลุงคนนี้เราก็บอกเขาได้นะคะ คือผู้ใหญ่อาจจะชอบล้อนะคะ แต่ว่าเด็กนะหงุดหงิดจริงเขาไม่รู้ว่าล้อเล่นนะคะ ถ้าเขายังเล็กอยู่นะคะ อันที่3นะคะ คุณก็ต้องเล่นกับลูกบ่อยๆเลยนะคะ อย่างเช่นเล่นจ้าเอแบบนี้นะคะ ก็คือได้เห็นพ่อเห็นแม่เขาก็จะมีความสุขได้จ้าเอได้จับตัวได้จับได้แล้วหอมหน่อยกอดหน่อยแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นที่ดีนะคะ หรือว่าเล่นปูไตนะคะ ไม่ได้ลงทุนสูงไม่ได้ใช้เงินทองอะไร นะคะ แต่ว่าคุ้มค่ามากนะคะ ลูกก็จะมีความสุขด้วยนะคะ อันที่4นะคะ อันที่4แล้วเนาะ อันที่4ก็คือเราจะต้องกอดจะต้องสัมผัส กับลูกอย่างอ่อนโยนนะคะ ก็คือกอดให้เขามั่นใจว่าอันนี้เรารักนะ ไม่ใช่ผลักไปหัวขมำแบบนี้นะคะ ก็คือแบบนั้นไม่ดีนะคะ การกอดการสัมผัสที่อ่อนโยนนะคะ อย่างเช่นจับแขนก็ไม่ใช่กระชากนะคะ อย่างเช่นไปตลาดหรือว่าไปไหน เวลาจะจูงแขนนี่ค่ะก็กระชากแรงๆบอกแล้วใช่ไหมให้มาเดินใกล้ๆแม่บอกแล้วใช่ไหมให้มาเดินใกล้ๆยาย <laughs> ค่ะ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่แบบนั้นก็ถ้าอยากให้เข้ามาใกล้ก็จับมือไว้นะคะจับเบาๆจับนุ่มๆนะคะเขาจะได้รู้สึกว่า นี่สัมผัสด้วยรักนะไม่ได้กระชากไม่ได้จับหัวเดินไปข้างหน้าก็ผลักหัวไปด้วยแบบนี้เขาก็จะรู้สึก ทำผิดเหรออย่างนี้ค่ะเขาก็จะรู้สึกไม่สบายใจหงุดหงิดนะคะแล้วอันที่5นะคะก็ต้องเปิดดนตรีให้ ลูกฟังด้วยนะคะหลานก็ได้นะคะก็ คนที่เด็กที่เราเลี้ยงนะคะเปิดดนตรีให้ฟังก็ต้องเปิดเป็นจังหวะที่นุ่มนวลนะคะโดยเฉพาะก่อนนอนจะต้องเป็นดนตรีที่เป็นดนตรีบรรเลงนะคะดนตรีก็มีส่วนนะคะดนตรีบรรเลงก็จะทำให้ลูกให้หลานให้เด็กเก่งคณิตศาสตร์นะคะเขาว่าอย่างนั้นนะคะดนตรีบรรเลงอย่างเช่นที่หนังการ์ตูนเขาเล่นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดนตรีหลายๆชนิดมารวมกันมันก็จะมีเสียงขึ้นเสียงลงมีเสียงไวโอลินมีเสียงเบสมีเสียงกลองมีเสียงแตรอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะก็ผสมรวมกันมาแต่เราฟังได้แค่เสียงเดียวนะคะแต่เด็กๆนะเขาจะมีความสามารถแยกแยะเขาก็ฟังไปแล้วก็คิดไปเองนะคะแต่เราผู้ใหญ่จะได้ยินเป็นเสียงกลมกล่อมเสียงเดียวค่ะแต่ว่าดนตรีพวกนี้จะทำให้เด็กมีความฉลาดโดยเฉพาะเรื่องของคณิตศาสตร์นะคะอันนี้มีงานวิจัยรับรองนะคะแล้วก็อันที่6ก็คือต้องให้เขานอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะโดยเฉพาะเด็กเล็ก ค่ะ ก็ให้นอนอย่างน้อย 10-12 ชั่วโมงต่อวันนะคะถ้านอนกลางคืนได้ถ้าสมมติว่าเขานอน2 ทุ่มนะคะนอน2 ทุ่ม พอไปถึง2 ทุ่มมันก็8เนาะ14 ตี 2ก็6แล้วก็นอนไปถึง6 โมงเช้าแบบนี้นะคะเขาก็จะได้10 ชั่วโมงนะคะถ้ามันนอนไปถึง8 โมงถึงจะได้12 ชั่วโมงนะคะ10-12 ชั่วโมงนี้ก็จะทำให้เขานอนอิ่มนะคะไม่หงุดหงิดตื่นมาอารมณ์ดีแบบนี้นะคะหรือว่าถ้านอนยังไม่พอก็ให้นอนกลางวันก็ยังได้นะคะก็คือต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อันที่7นะคะก็จะต้องพาออกไปท่องเที่ยวนอก บ้านบ้างนะคะ นอกบ้านนี่อาจจะเป็นแค่ใกล้ๆก็ได้นะคะก็คือเป็นการเปลี่ยน location เปลี่ยนสถานที่ก็จะทำให้เด็กมีการเรียนรู้ขึ้นนะคะบางทีอาจจะไปพบครอบครัวอื่นไปพบเด็กคนอื่นเขาแต่งตัวแบบนี้หรือว่าเขาไปกับพ่อกับแม่ก็ชวนคุยนะคะที่สำคัญก็คืออย่าลืมชวนคุยนะคะเพราะว่าการชวนคุยจะทำให้เกิดการเรียนรู้ค่ะเห็นอันนั้นก็ถามเห็นอันนี้ก็บอกอย่างนี้ค่ะคุยกันไปให้เป็นธรรมชาตินะคะเด็กจะสนุกแล้วก็เกิดการเรียนรู้นะคะถ้าเกิดว่าเขาสนุก แล้วก็ อยากที่จะเรียนรู้ เซลล์สมองของเขาก็จะแตกแขนงยิ่งมีแตกแขนงเยอะก็จะเหมือนรากของต้นไม้นะคะ ก็ยิ่งหาความฉลาดได้เยอะเลยนะคะ เขาก็จะมีสมองที่ สามารถที่จะรับความรู้รับข้อมูลได้เยอะขึ้นไม่ต้องกลัวนะคะว่าลูกเรา หลานเราหรือว่าเด็กในปกครองของเราจะเรียนรู้เยอะเกินไปเดี๋ยวหัวบวมเดี๋ยวสมองไม่ดียิ่งเรียนรู้เยอะก็ยิ่งดีนะคะเด็กเขาจะอัดเป็นเหมือนกับตำราเลยนะคะยิ่งเรียนก็ยิ่งเรียนเยอะเขาก็ยิ่งเซลล์สมองแตกหน่อเพราะว่าเป็นช่วงที่สมองกำลังเจริญเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นก็พาไปท่องเที่ยวในโลกกว้างด้วยนะคะเห็นอะไรก็พูดไปคุยไปนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่เป็นต้นไม้เป็นคนหรือว่าอะไรก็คุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ ถ้าเขาหงุดหงิดแล้วก็พากลับนะคะเพราะว่าถ้าหงุดหงิดแล้วก็คือเหนื่อยแล้วอยากพักแล้วหรือว่าปวดอึแล้วปวดฉี่แล้วอันนี้เราก็ต้องเตรียมตัวไปก่อนออกจากบ้านนะคะใส่เสื้อผ้าให้สบายอยู่ได้นานนะคะแล้วก็พูดคุยกันก่อนทำข้อตกลงกันก่อนว่าเราจะไปไหนยังไง นะคะเป็นการเตรียมนะคะอันที่8นะคะอันที่8ก็ต้องให้กินอิ่มนะคะ ถ้ากินไม่อิ่มนี่ไปแล้วก็หิวทันทีนี่ก็หงุดหงิดเลยนะคะเพราะเด็กๆไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมีเรื่องของการขับถ่ายเรื่องของการกินเรื่องของการนอนมีเท่านี้นะคะถ้าหากว่าหิวก็จะทำให้หงุดหงิด ทำอะไรก็ไม่อยากทำแล้วเบื่อแล้วแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้า เพิ่งทานข้าวไปแต่เราก็กำหนดไม่ได้นะคะเขาอาจจะหิวขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นจะต้องเตรียมอาหารว่างไปด้วยนะคะอาจจะเป็นอาหารว่างที่มีประโยชน์หน่อยอิ่มท้องนิดนึงแบบนี้นะคะก็จะอยู่ได้นาน แล้วยิ่งพาไปออกกำลังกายนะคะอย่างเช่นพาเด็กไปว่ายน้ำแบบนี้นะคะ เด็กว่ายน้ำทุกคนจะหิวนะคะแล้วก็ถ้าไปสั่งอาหารในที่สระว่ายน้ำก็จะแพงมากนะคะแต่ว่าถ้าเราพาเด็กไปถ้าคิดว่าจะเหนื่อยนี่หิวแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าเป็นข้าวนะคะก็เตรียมไปนิดนึงไม่ต้องอิ่มมากนะคะแต่ว่าไม่อิ่มนี่อยู่ไม่ได้แน่ๆนะคะ อันที่9ก็คืออย่าให้เขากินขนมเยอะนะคะอย่าให้ทานของหวานเยอะอย่าให้กินขนมเยอะเพราะว่าของหวานนี่ก็จะทำให้ ร่างกายของเขาต้องปรับตัวเยอะนะคะเพราะว่าของหวานมันหวานเกินไปก็จะทำให้เลือดหนืดหรือว่าทำให้ไม่สุขสบายนะคะยิ่งหวานเยอะก็ยิ่งเพิ่มการติดเชื้อในร่างกายเยอะนะคะแล้วก็รวมทั้งผู้ใหญ่ด้วยนะคะนี่แล้วก็ถ้าลูกทานขนมเยอะร่างกายของเขามีน้ำตาลเยอะ ร่างกายก็จะต้องพยายามปรับตัวนะคะตับอ่อนของเขาก็จะทำงานหนักเพื่อจะลดระดับน้ำตาลให้อยู่ในค่าปกติ ซึ่งถ้าเด็กที่มีน้ำตาลเยอะเขาก็จะง่วงบ่อยนะคะแล้ว ร่างกายเขาก็ต้องทำงานหนัก สุดท้ายถ้าน้ำตาลสูงขึ้นร่างกายก็จะหลั่งอินซูลินออกมาเยอะขึ้นนะคะการที่ร่างกายเขาจะต้องหลั่งอินซูลินเยอะขึ้นแสดงว่าเขาก็ต้อง เครื่องใน โดยเฉพาะตับอ่อนนะคะก็ต้องทำงานหนักขึ้นก็จะทำให้เขาหงุดหงิดนะคะ อันนี้ก็คืออารมณ์ไม่ดีแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าทานขนมเยอะถ้าเด็กที่ทานขนมเยอะ ก็จะทำให้ร่างกายเครื่องในนะคะทำงานหนักก็จะหงุดหงิดง่ายนะคะอันสุดท้ายนะคะอันที่10แล้วนะคะก็คือต้องดูแลให้ได้อาหารครบ5หมู่นะคะครบ5หมู่ก็คือมี จำพวกเนื้อมีจำพวกแป้งมีจำพวกไขมันแล้วก็ผักผลไม้เด็กบางคนไม่ยอมกินผักเลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกนะคะถ้าพ่อแม่ชอบกินผักเขาก็จะชอบด้วยนะคะอยากลองนะคะเห็นมาหลายครอบครัวแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืมจัดอาหารให้ครบ5หมู่นะคะแล้วก็คำนึงถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเด็กด้วยไม่ติดคอด้วยนะคะถ้าฝึกมาเรื่อยๆแบบนี้10ครบ10ข้อนี้นะคะลูกๆก็จะอารมณ์ดีแล้วก็ยังฉลาดด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทำให้ดีขึ้นได้นะคะถ้ายังไงก็แบ่งปันเท่านี้ก่อนนะคะถ้าหากว่าใครมีเรื่องอะไรดีๆหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็เขียนมาใต้เพจได้นะคะหรือว่าใต้ช่อง YouTube ได้นะคะ ถ้า YouTube ก็ช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพถ้าเพจก็เป็นป้าปอจ้อเรื่องชีวิตและความสัมพันธ์นะคะสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ